ขอโทษศิษย์พี่วาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาชื่อของข้ามาพูดที่โล่งแจ้งแบบนี้สิ พวกเรา พวกเราแค่แสดงความเห็นรูปแบบการต่อสู้ของฮวาชิงวิน แสดงความเห็นงั้นเหรอ ข้าฟังแล้วเป็นการดูถูกชัดๆ ในฐานะสาวกของนิกายกระบี่ชิงวิน แม้ว่าเราจะฝึกฝนวิชากระบี่ ทว่าเราก็ควรฝึกฝนหัวใจของเราก่อน แม้ว่าศิษย์พี่ฮวาจะไม่ชักกระบี่ออกมาในการประลอง แต่ความเข้าใจเชิงกลยุทธ์ของเขาตลอดจนความเข้าใจและประยุกต์ใช้กฎและอุปกรณ์ของเขานั้นเกินกว่าที่เจ้าคิดไว้มาก ในทางกลับกันพวกเจ้านั้นขาดความสามารถส่วนบุคคล แพ้เร็วอยู่แล้วแต่ก็ยังอิจฉาและไม่พอใจกับความสำเร็จของผู้อื่น ด้วยทัศนคติเช่นนี้เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นด้วย ที่แท้การที่ศิษย์พี่เย่ออกหน้าแทนศิษย์พี่ว่าก็เพื่อตักเตือนสองคนนั้นสำหรับพฤติกรรมที่ไม่เคารพของพวกเขา สมกับเป็นศิษย์อันดับต้นๆของนิกายเรามีจิตใจกว้างขวางเผื่อแผ่ปกป้องศิษย์คนอื่นๆด้วย ศิษย์พี่เย่พูดถูกแล้วแม้ว่าศิษย์พี่วาจะไม่ใช้กระบี่แต่เขาก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ แต่ความสำเร็จของเขาในการเอาชนะอันดับต้นนั้นไม่อาจปฏิเสธได้ เพราะความใจแคบของคนบางคนทำให้เกิดความขุ่นเคืองกับศิษย์คนอื่นๆอย่างต่ำช้าจริงๆ ส่วนศิษย์น้องเย่ก็ออกหน้าให้กับศิษย์ที่ไม่เคยรู้จัก ความใจกว้างนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ศิษย์พี่ว่าข้าขอโทษ พอพวกเราพูดไม่คิดดูถูกท่านโดยไม่ตั้งใจ ขอศิษย์พี่วาอย่าถือสา ไม่เป็นไรข้าไม่ถือ เฮ้เฮ้ศิษย์น้องเจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย แม้ว่าจะอยู่เหนือกว่าแต่ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนและอดทน แม้แต่ลานซินเย่ก็ยังได้รับการชี้แนะจากนาง ปกป้องศิษย์พี่ที่ถูกดูหมิ่น หัวใจเช่นนี้มีเพียงแต่เซียนกระบี่ที่แท้จริงเท่านั้นถึงจะมีได้ จากนี้ไปใครก็ตามที่กล้านินทาเรื่องเหลวไหลของคนอื่นอีก ก็อย่าตำหนิข้าที่หยาบคาย ในฐานะศิษย์นิกายกระบี่ชิงหวิน เราควรฝึกฝนจิตใจของเราและขัดเกลาฝีมือกระบี่อย่างต่อเนื่อง และเข้าใจวิถีแห่งกระบี่ แทนที่จะเสียเวลาวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น สู้เอาเวลาไปฝึกฝนจะดีกว่า ศิษย์พี่วาไม่รังเกียจนะ ถ้าข้าจะขออยู่ตรงนี้ด้วย หากศิษย์น้องต้องการข้าก็ไม่ปฏิเสธ ไม่คิดเลยว่าศิษย์พี่เย่จะยอมอยู่ข้างฮวาชิงวินอย่างเต็มใจ เพื่อปกป้องเขาจากความเข้าใจผิด ให้ตายสิปวดหัวชะมัด ใช้จิตสื่อสาร ศิษย์น้องเย่นี่หมายความว่ายังไง ด้วยวิธีนี้จะไม่มีใครกล้านินทาท่านลับหลัง เป็นยังไงบ้างศิษย์พี่ข้าทำได้ดีเลยใช่ไหม ใครขอให้เจ้าทำเรื่องใหญ่แบบนี้กัน ข้าเกลียดที่สุดก็คือการกลายเป็นจุดสนใจ ความสามารถด้านกระบี่ของศิษย์พี่ฮวานั้นไม่มีใครเทียบได้ ความแข็งแกร่งและพลังของข้าในตอนนี้ล้วนมาจากศิลาที่ท่านมอบให้ข้า แม้ว่าท่านจะไม่สนใจชื่อเสียงและเงินทอง หรือไม่สนใจชื่อเสียงของท่าน และในเมื่อท่านดีกับข้า ข้าจะไม่ยอมให้คนอื่นใส่ร้ายและทำให้ชื่อเสียงของท่านเสื่อมเสีย แล้วไงเจ้าถึงมายืนต่อหน้าข้าล่ะ กลับไปที่เดิมเลย ไม่น่าไปสอนเจ้าตั้งแต่แรกเลย อันที่จริงแล้วข้ามีข้อสงสัยในใจเลยจะใช้โอกาสนี้ถามท่าน ข้าไม่ใช่อาจารย์เจ้านะ หากท่านไม่สอนข้า ข้าก็รับประกันไม่ได้ว่าข้าจะทำอะไรได้บ้าง ถึงตอนนั้นคนอื่นจะคิดยังไง ข้าก็ไม่เกี่ยวด้วยนะ เจ้านี่ไม่ปาณีเลยนะ จะถามอะไรก็พูดมา จะได้รีบตอบรีบไป ใครมาจะไปคิดว่าศิษย์น้องเย่จะออกหน้าตำหนิศิษย์คนอื่นเพื่อฮาวาชิงหวิน หรือว่าพวกเขาสองคน จะแอบมีสัมพันธ์ลับกัน ในฐานะศิษย์อันดับต้นๆ ศิษย์น้องเย่ตกหลุมรักฮาวาชิงหวิน ผู้ที่อยู่ในอันดับต่ำสุดเพื่อหลีกเลี่ยงการนินทา นางจึงสามารถพบเขาเป็นการส่วนตัวได้ด้วยวิธีนี้เท่านั้น เอ๊ะ พวกเขามีความสัมพันธ์แบบนี้กันด้วยงั้นเหรอ ชะฉีอัน หากคิดดูให้ดีความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ถือว่าผิดปกติจริงๆนั่นแหละ พวกเขากำลังใช้จิตสื่อสารกันอยู่ ข้าไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น ช่างเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นจริงๆ ศิษย์น้องเจ้าต้องไม่เผยแพร่เรื่องนี้โดยเด็ดขาด หากศิษย์น้องเย่และศิษย์ฮาวาชิงรู้ ข้าอาจจะถูกตำหนิเอา ได้สิ วางใจเถอะ ข้าไม่ปีปากแน่ ข้ายังมีธุระต้องทำอีก ขอตัวก่อน ศิษย์น้องฉีอันคงจะไม่พูดเรื่องนี้ใช่ไหม เกิดเรื่องใหญ่แล้ว มีอะไรงั้นเหรอ เรื่องของศิษย์น้องเย่ เอ๊ะ ศิษย์น้องเย่งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น ข้าได้ยินเรื่องนี้มาจากศิษย์คนอื่น เจ้ารู้แล้วเหยียบไว้ล่ะ เออ นึกไว้อยู่แล้ว หลังจากที่คนบ้าการฝึกคลายข้อสงสัยลง นางก็จะลงมือทันที คนอะไรนั่งบำเพ็ญได้ทุกที่ทุกเวลา ยอมใจนางเลย จบการประลองรอบที่สอง อ้าว จบแล้วเหรอ นึกว่าการประลองทั้งหมดจะจบวันนี้ นั่นสินะ ข้ายังอยากจะดูต่อเลย เมื่อพิจารณาถึงการปลดปล่อยพลังวิญญาณของทุกคนในวันนี้แล้ว ท่านประมุขและเหล่าเจ้าหอ เห็นตรงกันว่าควรจะยุติการประลองในวันนี้ ให้ไปเป็นรอบที่สอง ขอให้ศิษย์ทุกคนกลับไปพักผ่อน รอบต่อไปจะกลับมาแข่งขันวันพรุ่งนี้ตอนรุ่งสาง หือ การประลองจบแล้วงั้นเหรอ ได้เวลาออกงานพอดี ศิษย์ทุกคนโปรดแยกย้ายกันอย่างเป็นระเบียบ การแข่งขันจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ เป็นยังไงบ้าง รู้ตัวหรือยัง ตามคำสั่งของท่านประมุขนิกาย ข้าได้ตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดของศิษย์พวกนั้นแล้ว ในบรรดาศิษย์ทั้งหมดมีห้าคนที่พฤติกรรมผิดปกติ ที่น่าสงสัยมากที่สุดในหมู่ของพวกเขาคือ สามคนที่มาจากหอเมคาล่อง พวกเขาชื่อเจียงตู่เจ้าลุ่ยและฮาวาชิงหวิน